Hello students สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับ Teacher Teeranat ในวิชาวิทยาศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องร่างกายของเราชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนในคาบเรียนที่แล้ว Teacher ให้นักเรียนทำกิจกรรม Quizizz เป็นการตอบปัญหาเล่นเกมไปใช่ไหมคะ หวังว่าเด็กๆจะเข้าใจกับเนื้อหาที่ Teacher ให้ทำนะคะ และครั้งที่แล้ว Teacher ได้พานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่สำคัญของอวัยวะต่างๆของมนุษย์ไปใช่ไหมคะ เมื่อเรารู้จักแต่ละอวัยวะและหน้าที่แต่ละอวัยวะแล้วว่ามีหน้าที่อย่างไร ดังนั้นในคาบเรียนนี้นะคะ Teacher จะพานักเรียนไปทำความรู้จักเกี่ยวกับการทำงานร่วมกันของอวัยวะ ใช่ค่ะ ในหนึ่งกิจกรรมเราสามารถทำอวัยวะของเราสามารถทำงานร่วมกันได้มากกว่า 1 อวัยวะ ถือว่าเป็นการทำงานที่สัมพันธ์กันมากๆเลย ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนมาทำ quiz กับ Teacher ก่อนนะคะ quiz นี้มีทั้งหมด 3 ข้อนะคะ เป็นแบบถามตอบ ให้นักเรียนฟังโจทย์ที่ Teacher จะถามให้ต่อไปนี้ พร้อมกับเลือกตัวเลือกจาก 1 ใน 3 ตัวเลือกนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำลับสมองข้อที่ 1 กันนะคะ ลับสมอง Quiz number 1 อวัยวะใดที่ใช้ในการดมกลิ่น อวัยวะใดที่ใช้ในการดมกลิ่น ก ตา ข หู และค จมูก นักเรียนมีเวลาในการเลือกคำตอบจาก 3 ตัวเลือกนี้ โดยมีเวลาทั้งสิ้น 30 วินาทีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเลือกได้เลยนะคะ Then I finish เสร็จเรียบร้อยหรือยังเอ่ย ไหนใครเลือกข้อกอบ้างคะ ใครเลือกตาบ้าง แล้วมีใครเลือกจมูกไหมเอ่ย น่าจะมีเลือกกันบ้าง และข้อสุดท้าย จมูก มีใครเลือกข้อนี้ไหมคะ เรามาเฉลยกันนะคะ และคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ จมูกนั่นเองค่ะ เพราะจมูกเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการดมกลิ่นดอกไม้ ส่วนตานะคะ ก็จะมีหน้าที่ในการดูสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะ และหูก็จะใช้ในการฟังเสียง ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือจมูกนั่นเองนะคะ Quiz number 2 หายใจ รับประทานอาหาร ข้อความดังกล่าวเกี่ยวข้องกับอวัยวะใด ตัวเลือกนะคะก จมูกกับปาก ข ตากับจมูก และค ปากกับหู นักเรียนมีเวลาในการเลือกคำตอบทั้งหมด 20 วินาทีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเลือกได้เลยนะคะ Student, I finish เสร็จเรียบร้อยหรือยังเอ่ยเด็กๆ เรามาเฉลยคำตอบของข้อนี้กันนะคะว่าตอบว่าอะไร และคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ จมูกกับปากนะคะ เพราะจมูกนะคะเราจะใช้ในการหายใจ ส่วนปากนะคะเราจะใช้ในการรับประทานอาหารนั่นเองนะคะ เราไปดูควิสข้อสุดท้ายกันนะคะ ว่าแต่เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย Student, are you ready? โอเค เรามาเริ่ม Quiz number 3 เดิน ฟังเพลง ข้อความดังกล่าว เกี่ยวข้องกับอวัยวะในข้อใด ก ปาก จมูก ข ตา มือ และค เท้า หู นักเรียนมีเวลา 20 วินาทีในการเลือกคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเลือกได้เลยนะคะ Student, are you finished? เสร็จเรียบร้อยหรือยังเอ่ย เรามาเฉลยกันนะคะว่า quiz number ข้อใดเป็นคำตอบที่ถูกต้อง ถ้าพร้อมแล้วตาม teacher มานะคะ และคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือ ข้อคอควายค่ะ เท้าหู เท้าจะมีหน้าที่ในการใช้เดินและกระโดด หรือวิ่งนั่นเองนะคะ ส่วนหูจะมีหน้าที่ในการใช้ฟังเพลง ฟังเสียงต่างๆนั่นเองนะคะ ไหนใครตอบครบทั้ง3ข้อบ้าง เก่งมากๆเลยนะคะ ปรบมือให้กับตัวเองด้วยนะ ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับตัวเองนะ เก่งมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ teacher จะพานักเรียนมาเรียนเรื่องลักษณะและหน้าที่ของส่วนประกอบต่างๆของร่างกายมนุษย์ วันนี้ teacher จะพานักเรียนมาทบทวนเกี่ยวกับหน้าที่ของอวัยวะแต่ละอันกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วตามมาเลยนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือวิชาวิทยาศาสตร์ในหน้าที่ 47 นะคะ นักเรียนจะเห็นหน้านี้เหมือนกับสไลด์ที่ teacher เปิดไว้ขึ้นมานี้นะคะ ให้นักเรียนเอานิ้วชี้ไปชี้ตรงสมองนะคะ เห็นไหมเอ่ย รูปบนสุดแถบบนสุดเลย สมองอยู่ในกะโหลกศีรษะ มีหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของส่วนต่างๆของร่างกาย ต่อมานะคะ ตาใช้ในการดูมองดูสิ่งต่างๆ จมูกใช้ในการหายใจและการดมกลิ่น มือใช้ในการหยิบจับสิ่งของ หูใช้ในการฟังเสียง ปากใช้ในการรับประทานอาหารและพูด เท้าใช้ในการเดินวิ่งกระโดดนั่นเองนะคะ ทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ สมองจะอยู่ในกะโหลกศีรษะ มีหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆของร่างกาย ตาใช้มองดู จมูกใช้หายใจและดมกลิ่น มือใช้หยิบจับสิ่งของต่างๆ หูใช้ในการฟังเสียง ปากใช้รับประทานอาหารและพูด และเท้านะคะใช้ในการวิ่งกระโดด จะเห็นได้ว่าร่างกายของเราประกอบไปด้วยอวัยวะต่างๆ เช่น ตา หู จมูก ปากและฟัน มือและเท้า แต่ละอวัยวะจะมีหน้าที่การทำงานแตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ ซึ่งในแต่ละกิจกรรมก็จะมีการทำงานของอวัยวะหลายๆชนิดมาประกอบร่วมกันนะคะ ตัวอย่างเช่น ร่างกายของเราจะมีหน้าที่แตกต่างกัน เพื่อให้เหมาะสมต่อการดำเนินชีวิต และอวัยวะแต่ละส่วนจะทำหน้าที่ร่วมกันในการทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่นภาพนี้นะคะ คือการเดิน การที่เราเดินไปนี้นะคะ เราได้ใช้อวัยวะหลายๆอย่างเลย นักเรียนมาดูพร้อมกับ teacher นะคะ ในหน้าที่ เปิดหนังสือไปในหน้าที่ 77 นะคะ เราจะเห็นได้ว่าในขณะที่เราเดินเราจะใช้ตามองสิ่งต่างๆไปรอบๆตัวเรา ใช้จมูกในการหายใจ ถ้าเราไม่ใช้จมูกในการหายใจ จะ ทำให้เราเสียชีวิตได้นะคะ ดังนั้นการหายใจเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะคะเด็กๆ ดังนั้นเราต้องใช้มือและแขนในการใช้แกว่งเพื่อทรงตัวนะคะ มือและแขนใช้แกว่งเพื่อทรงตัว ไม่ให้เราเดินเอียงไปทางใดทางหนึ่งนะคะ ส่วนขาและเท้าจะใช้ในการก้าวเดินนั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าการเดินนะคะ เราใช้อวัยวะไปทั้งสิ้นกี่อวัยวะคะนักเรียนตอบ teacher ได้ไหมเอ่ย เราใช้อวัยวะไปทั้งหมด 4 อวัยวะได้แก่ ตา จมูก มือและแขน ขาและเท้านั่นเองนะคะ เรามาดูอีกรูปหนึ่งนะคะ เพื่อให้เข้าใจเกี่ยวกับการทำงานร่วมกันของอวัยวะนะคะ ก็คือ การว่ายน้ำ การทำการว่ายน้ำนะคะ จะประกอบไปด้วยอวัยวะที่ทำงานร่วมกันก็คือ ตาใช้มองจุดหมายปลายทาง จมูกใช้หายใจ แขนและมือจะใช้กวักน้ำให้ร่างกายเคลื่อนที่ ส่วนขาและเท้าจะใช้ตีน้ำพยุงร่างกายให้ไม่จมนั่นเอง จะเห็นได้ว่าการว่ายน้ำนะคะ จะประกอบไปด้วยอวัยวะหลายๆชนิดเลยใช่ไหมคะ มีต้อง 4 ชนิดเลย อันนี้ถือว่าเป็นการร่วมการทำงานร่วมกันของอวัยวะใน 1 กิจกรรมนะคะ แล้วถ้ากิจกรรมอื่นๆล่ะ เด็กๆพอจะทราบไหมคะว่า ต้องมีอวัยวะอะไรบ้างที่ทำงานร่วมกัน ถ้าพร้อมแล้วมาดูเลยนะคะ เดี๋ยว teacher จะยกตัวอย่างให้นะคะ เป็นแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดวันนี้เป็นแบบฝึกหัดออนไลน์นะคะ เดี๋ยว teacher จะส่งลิงก์ไปใน คาบเรียนนะคะ ก่อนอื่นให้นักเรียนเปิดหนังสือไปในหน้าที่ 75 นะคะ ในกิจกรรมที่ 4.2 นะคะ กิจกรรม 4.2 มีชื่อกิจกรรมว่าการทำงานร่วมกันของส่วนต่างๆของร่างกาย คำชี้แจงนะคะ teacher จะให้นักเรียนสังเกตภาพกิจกรรมตัวอย่างต่อไปนี้ว่ามีอวัยวะอะไรบ้างที่ทำงานร่วมกัน โดยใบงานจะมีลักษณะใบงานออนไลน์นะคะ จะมีลักษณะ ประมาณนี้นะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อ แต่ teacher จะช่วยพวกเรานะคะ สัก 3 ข้อนะคะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลา ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูข้อแรกเลยนะคะ ตัวอย่างที่ 1 กระโดดเชือก ให้นักเรียนสังเกตนะคะ ในขณะกระโดดเชือก เราได้ใช้อวัยวะร่วมกันอะไรบ้าง โดย teacher จะมีตัวเลือกมาให้ทั้ง 6 ตัวเลือกให้นักเรียนเลือกนะคะ การทำงานร่วมกัน หมายความว่าต้องมีอวัยวะมากกว่า 1 ชนิดมาทำงานร่วมกัน มาดูสิคะว่ามีตัวเลือกอะไรบ้าง ตัวเลือกแรกนะคะ มีตา หู จมูก ปาก มือและแขน ขาและเท้า เด็กๆช่วย teacher คิดหน่อยได้ไหมคะว่าการกระโดดเชือกเราต้องใช้อวัยวะอะไรบ้าง อวัยวะอันแรกไหนใครตอบ teacher ได้บ้างคะ ก็คือ ตา ใช่ค่ะ เราต้องสังเกตนะคะว่าเชือกตอนนี้อยู่ข้างบนหรือข้างล่าง ถ้าเชือกใกล้ข้างล่าง เราต้องกระโดดขึ้นใช่ไหมคะ เพื่อไม่ให้เชือกโดนขานั่นเองค่ะ ต่อไป จมูกใช้ในการหายใจนะคะ จากนั้นเราต้องใช้มือและแขนในการแกว่งเชือก และอันสุดท้ายนะคะ ขาและเท้าใช้ในการกระโดดนั่นเองนะคะ ดังนั้นการกระโดดเชือกเราใช้อวัยวะไปทั้งหมด กี่ชนิดคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ เราใช้อวัยวะไปทั้งหมด 4 ชนิด ได้แก่ ตา จมูก มือและแขน ขาและเท้านั่นเองนะคะ ให้เด็กๆจำอันนี้ไว้นะคะ เราไปดูตัวอย่างที่ 2 กันนะคะ ตัวอย่างที่ 2 ก็คือกิจกรรมอะไรเอ่ย เด็กหญิงคนนี้กำลังทำกิจกรรมอะไรคะ กิจกรรมนี้ก็คือกิจกรรมว่ายน้ำ ให้นักเรียนดูนะคะว่ากิจกรรมว่ายน้ำเราต้องใช้อวัยวะอะไรบ้างที่ต้องทำงานร่วมกันในกิจกรรมว่ายน้ำ เรามาดูนะคะว่ามีตัวเลือกอะไรบ้าง ตัวเลือกแรกคือ จมูก ตา หู ปาก มือและแขน ขาและเท้า เด็กๆช่วย teacher หน่อยนะคะว่า ในการว่ายน้ำเราต้องใช้อวัยวะอะไรบ้าง อวัยวะที่เราต้องใช้ก็คือตาเพื่อมองเป้าหมายปลายทาง จมูกใช้ในการหายใจ ปาก อันนี้นะคะสามารถใช้แทนจมูกได้ในกรณีที่จมูกหายใจไม่ทัน แล้วก็จะใช้ปากในการหายใจด้วยนะคะ มือและแขนนะคะ แกว่งน้ำให้เราเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ส่วนอันสุดท้ายขาและเท้าช่วยในการพยุงไม่ให้เราจมน้ำนั่นเองค่ะ จากกิจกรรมว่ายน้ำนี้เราใช้อวัยวะที่ต้องทำงานร่วมกันไปทั้งหมดถึง 5 ชนิดเลยนะคะเด็กๆ มาค่ะ และ ตัวอย่างสุดท้ายที่ teacher จะช่วยพวกเรานะคะ ก็คือ กิจกรรมเต้น ตามจังหวะเพลง เต้นตามจังหวะเพลง ตัวเลือกนะคะ ประกอบไปด้วย ตา หู จมูก ปาก มือและแขน ขาและเท้า เด็กๆคิดว่าในการที่เราเต้นตามจังหวะเพลงนี้ เราต้องใช้อวัยวะอะไรกันบ้างคะ เต้นตามจังหวะเพลง การที่เราจะเต้นได้ เราต้องเกิดจากการได้ยินเสียงเพลง อวัยวะที่ใช้ในการฟังเพลงหรือได้ยินเสียงก็คือหูนั่นเองนะคะ ดังนั้นอวัยวะชนิดแรกที่เกี่ยวกับกิจกรรมนี้ก็คือหูของเรานั่นเองนะคะ ต่อมาจมูกใช้ในการหายใจ และอวัยวะต่อมามือและแขนใช้ ในการแกว่งโยกย้ายมือตามจังหวะเสียงเพลง และอวัยวะสุดท้ายขาและเท้าใช้ในการเต้นเข้าตามจังหวะเพลงนะคะ ส่วนใบงานออนไลน์ teacher จะส่งลิงก์ไปพร้อมกับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เท่ากับว่านักเรียนต้องทำใบงานออนไลน์อีกทำเองอีกกี่ข้อคะ อีก2ข้อนั่นเองนะคะ จำไว้นะคะเด็กๆในกิจกรรมทุกกิจกรรมเราต้องใช้อวัยวะในร่างกายมากกว่า1ชนิดเสมอนะคะ ไม่มีการใช้อวัยวะชนิดเดียวนะคะ เช่นการกินข้าว เราก็ต้องใช้อะไรบ้างคะ แขน ปาก จมูก ใช่ไหมคะ ลองสังเกตดูนะคะ หวังว่านักเรียนจะทำแบบฝึกหัดในวันนี้ได้นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม แล้วเจอกันใหม่ในคาบเรียนหน้านะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดออนไลน์และแคปรูปภาพส่งมาให้ teacher ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคาบเรียนหน้านะคะ วันนี้ teacher ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ